ในสมองเราจะมีคลื่นวิทยุอยู่ประมาณสองคลื่น คุณจะได้ยินแล้วก็ได้ยินเสียงดัง แล้วมันสะสมมาจากประสบการณ์หลายๆปีคุณมาตั้งแต่เกิดนะ ปัจจุบัน คลื่นวิทยุนี้นั่นก็คือคุณทำไม่ได้หรอก คุณไม่เก่งพอ คุณไม่สวยพอ คุณจะทำมันได้ยังไง คุณไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่น แต่มันจะมีคลื่นวิทยุอีกคลื่นหนึ่ง ความถี่หนึ่งที่มันส่งเสียงออกมาเงียบมาก แต่มาจากความสงบนิ่ง คุณจะไม่ได้ยินเสียงคลื่นนั้นเลย ถ้าคุณไม่ปิดอีก หรือหรี่อีกคลื่นวิทยุอีกคลื่นหนึ่งลง และเสียงที่ว่านี้นั่นก็คือ เป็นเสียงแห่งความรัก ความเมตตาที่มันมาพร้อมกับคุณตั้งแต่เกิด มันเป็นจิตเดิมแท้ของคุณ จิตเดิมแท้ของคุณเนี่ยรอการกลับคืนมาของคุณอย่างอดทน เสียงนี้จะเป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะแผ่วเบา ถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจจะได้ยินมันจริงๆ คุณแทบจะไม่ได้ยินเลย เพราะอีกคลื่นวิทยุนั้นมันดังมาก และมันดังไม่ใช่มาแค่ในหัวคุณนะ มันดังมาจากภายนอกอีกด้วย แล้วก็มันมาดังที่หัวคุณอีกรอบนึง คลื่นพลังงานตรงนี้มันเลยปิดเสียงที่คุณควรจะได้ยิน เสียงนั้นนั่นก็คือ คุณทำมันได้ คุณสวย ทำไปอีกเถอะ เธอคู่ควรนะ เธอเก่งจริงๆ ฉันเชื่อ ลองเหอะ ทำเหอะ และเมื่อคุณรู้แล้วว่าในตัวเรามีพลังงานอยู่สองพลังงาน มีคลื่นพลังงานวิทยุอยู่สองคลื่น หน้าที่ของคุณนั่นก็คือลดคลื่นที่มันทำลายอนาคตคุณลง หรี่มันลงไป แล้วฟังคลื่นที่มันให้แรงบันดาลใจคุณ ฟังจิตเดิมแท้ของคุณ ถึงแม้มันจะเป็นจิตที่มีเสียงแผ่วเบา แต่ถ้าคุณได้ยินมันเมื่อไหร่ มันจะเป็นพลังมหาศาลเปลี่ยนทั้งโลกได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วกลับมาอยู่กับตัวเอง มาทำความรู้จักกับตัวเอง อนุญาตให้ตัวเองเข้าไปเชื่อมสู่จิตเดิมแท้ของตน แล้วเมื่อไหร่คุณรู้ว่าคุณเป็นใครเนี่ย คุณจะอยู่กับตัวเองง่าย มีความสุข แล้วโลกที่อยู่บริเวณรอบๆคุณ มันจะสวยงามไปทั้งหมดเลยค่ะ